ครับ สวัสดีครับ อ่า พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับผม อ่ะ วันนี้ จะพาไปส่งมอบรถนะครับ อ่าทำคลิปวิดีโอมาฝากกันนะครับ ใช้รุ่งเรืองยนต์สามสามนะครับ สาขาอำนาจเจริญ อ่า เดี๋ยว ไปชมคลิปที่จะส่งมอบกันเลยนะครับ อ่า <laughs> ไม่ได้ตัดนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับ ก็จะเป็นจอห์นเดียร์เมื่อเช้าล้างรถมาใหม่ครับ โอ้สะอาดมาก สวยงามนะครับ อ่ารถที่จะส่งก็จะเป็นแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ สี่สิบแรงม้านะครับผม ติดพร้อมเวทนะครับผม ติดเวทแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์ Green System นะครับผม พร้อมอุปกรณ์ Green System เลย อ่า ของแท้ต้อง Green System นะครับ สี่สิบแรงนะครับ อ่ะ สวยๆครับ เดี๋ยวมีเวทหน้าอีกนะครับ ตืดตืดอ่า ไปครับ ไปชม รถคันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่แถมลูกค้าก็จะเป็นผานยกล่องนะครับ ตัวนี้ของเราแถมของยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับ เป็นผาน ซี เอ็ม ที แล้วก็มีผานหกนะครับ ผานหกที่ติดกับรถนะครับผม ก็จะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ผานห้านะครับ ผานห้าที่ติดกับรถนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นของยี่ห้อ ซี เอ็ม ที เช่นเดียวกันนะครับ แถมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปชมตอนส่งรถอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศ โอ้ พรุ่งนี้จะมีการไลฟ์สดนะครับ จากทีมงานแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอำนาจเจริญ ของผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามนะครับ สาขาอำนาจเจริญ พรุ่งนี้ก็ติดตามการไลฟ์สดไปด้วยนะครับอ่า นี่อุปกรณ์เวทนะครับ เวทหน้า เอ่อ ที่จะแถมลูกค้านะครับผม จะเป็นตัวนี้เลย ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไป พบกันที่บ้านลูกค้าอีก ครั้งหนึ่งครับผม ครับ สวัสดีช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ขั้นตอน รถ สี่สิบ ดี คันนี้นะครับ สี่สิบแรงม้าก็มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ จัด ลอกใหม่เลยเบิกลอกใหม่นะครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ลำเลียง ผานยกล่องนะครับลงจากรถ ตื้อโอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็น สี่สิบแรงถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม เข้าจอด เรียบร้อยแล้วส่งมอบ กำลังส่งมอบนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ การส่งมอบ
เอามือดึงดึงปลั๊กตัวนี้ขึ้นไว้ไฟส่องสัญญาณครับ ครับปลั๊กลงไป เห็นไหมครับ แค่ครับดึงขึ้นมานิดนึงอ่าติดบ่ครับติดอ่าเรียบร้อยนะครับติดตั้งแต่เด้อตัวนี้นะครับ อืมที่นี่มาเป็นระบบสตาร์ท เนี่ยสัญญาณไฟมันจะขึ้นโชว์เด้อนะครับเป็นเป็นที่ว่าเป็นปกติ อ่าปกติถ้าสตาร์ทปุ๊บนี่อ่าสัญญาณไฟสองตัวนี้จะดับลง ครับเรื่อง ลงมาแน่ๆสองศูนย์ก็ ครับเสียงครับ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  รับยังครับ นะครับเราก็ติดตั้ง อ่า ตัวนี้มันจะเป็นระบบตัดน้ำมันเด้อนะครับที่คือตัวแหละปกตินะ แต่ตัวนี้อย่าลืมเด้อถ้าเขาสตาร์ทแล้วอย่าไปดึงปลั๊กนะครับเพราะว่าไฟกลางมันจะหมดระบบมัน ไฟมันจะบ่ดังแบบนี้ที่สตาร์ทที่สตาร์ทเลย เอาอย่าไปว่าเขาเขาดับไปปุ๊บแต่เขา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 ลืมไป
ครับเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์นิดนึงนะครับพี่พี่ออสเนาะพี่ธวัชชัยนะครับ เอ่อเหตุที่ ที่รู้จักจอห์นเดียร์นะครับเอ่อเรา เราได้ข้อมูลจากส่วนไหนครับ
YouTube ครับ
อ๋อ ดูข้อมูลจาก YouTube
ครับ
ทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ
ครับ
<laughs> ออนไลน์ครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับ เหตุที่เลือกตัดสินใจเลือกแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี
ครับ
สี่สิบ แรงม้าอ่าเราเราตัดสินใจเลือกเพราะเพราะเหตุผลใด
นะครับ หน้างานกับไร่มันครับ ไร่นา
อืมอ๋อครับ
ครับ
ก็ก็คือคิดว่าเหมาะสมกับงาน
ครับ
ครับ เขตนี้ก็จะมีประมาณ สี่สิบ แรง
ครับ
สี่สิบ แรง ห้าสิบ แรงเนาะที่ที่ลูกค้าใช้กันเยอะเนาะ
ครับ
อืมครับ โอเค <laughs> เอ่อตรงนี้ก็จากทีมงานชัยรุ่งเรืองยนต์นะครับ
ครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
แทรกเตอร์จอห์นเดียร์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษยโสธรแล้วก็อำนาจเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ธวัชชัยพี่ออสนะครับ
ครับ
อ่าเป็นเป็นอย่างสูงครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
อืม ครับ